สวัสดีครับวันนี้เตชินเตชัสอยู่ที่งานวัดนะครับบ้าน วัด วัดสนวนนอกนะครับวัดสนวนนอกห้วยราชบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มีงานลิเกนะครับ พามาเล่นสไลเดอร์ ไหนคนไปไหนแล้ว นี่ครับนี่ครับ วันนี้อยู่ที่งานวัดนะครับวัด มาสนวนนอกนะครับจังหวัด บุรีรัมย์อำเภอห้วยราชนะครับ นู่นนะครับ มืดหน่อยนะ แสงไม่สว่าง ชมบรรยากาศนะครับผม อยู่ที่งานวัดสดๆกันเลยทีเดียวนะครับ เด็กๆก็เล่นแทมโพลีนครับกระโดด บ้านลมเยอะมากนะครับ บ้านลมเกือบ สิบตัวนะครับวันนี้มากันเยอะเลยทีเดียว ในวัดก็จะมีลิเกนะครับลิเกกล้วยหอมบรร บรรจงศิลป์เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะกล้วยหอมบรรจงศิลป์นะครับ สายสอดแจ้งนะครับผม อ่าเตชัดปีนไปแล้ว พาเตชินเตชัดมาเที่ยวงานวัดนะครับ ชาร์จนี่ชาร์จ ลงมาเร็ว พี่เขาอยู่ข้างล่างนะครับน้องเขาไปเล่นสไลเดอร์ เตชินเสื้อยังไม่ถอดนะครับ พอดีแวะมา ไม่คิดว่าจะมาเจอไอ้งานวัดนะครับ อยู่อำเภอห้วยราชนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้มีลิเกนะครับกล้วยหอมบรรจงศิลป์นะ พาเขามาดูนะครับ พามาดูลิเกครั้งแรกเนาะวันนี้ เข้ามา ไปเก็บให้ครับ สวัสดีห้าสิบแปดคนดูด้วยนะครับ ชมบรรยากาศกันสดๆนะครับอยู่ที่วัดนะครับ สวัสดีพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม เด็กๆก็ชอบเล่นบ้านลมนะครับ บ้านลมเยอะนะครับ วันนี้บ้านลมมาเกือบสิบตัวนะครับผม บรรยากาศอาจจะมืดหน่อยนะตรงนี้เพราะว่าไม่มีไม่แสงไม่ค่อยมีนะครับ ต้องขอไป ความสุขของเด็กๆนะครับ ตรงนี้ก็แทมโพลีนสามตัวด้วยกันนะครับ บัตรยี่สิบบาทนะครับ ที่คาดแขนนะครับยี่สิบบาทนะครับขึ้นได้เล่นไม่อั้นนะครับไม่จำกัด เวลาด้วยนะครับ ยี่สิบบาทนี่เมาๆเลยครับ ในวัดวันนี้มีลิเกนะครับผม ปาลูกโป่งครับ ดูมุมกว้างนะครับอยู่ด้านหน้า ก็มานั่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ปาลูกโป่งครับ ก็ตักไข่ปลาแล้วก็จับลูกโป่งครับ ชิงรางวัลนะครับ สวัสดีคนดูแปดสิบสามคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ อาจจะไลฟ์แค่สิบนาทีนะครับ แบตใกล้จะหมดแล้ว เตชัสเตชินกลับบ้าน เตชัสกับเตชินก็ระบายสีนะ บรรยากาศคนเยอะมากครับวันนี้ วัด เขาเรียกว่าวัดสนวนนอกนะครับจะมีวัดสนวนนอกวัดสนวนใน งานวัดนะครับ ก็ทยอยเดินเข้ามานะครับเพราะว่าวันนี้มีลิเกด้วยเนาะ ลิเกด้วย อยากดูลิเกกันไหมครับ จะพาไปดูลิเกนะครับ เตชัดเตชินก็เมาเมาบ้านลมนะครับ เนี่ย อ่าเดี๋ยวก็ลงมาเล่นแทมโพลีนกันแล้ว ยังประมาณ ไป
สิ้นหนักแล้วน่าจะได้ไปเรียนหรอกพรุ่งนี้นะมันไม่สบาย
อ่า
ไม่ต้องมันไปหรอกเนี่ยมันจะเป็นหนักอยู่โรงเรียนมันยาก
การสดๆนะครับผมที่วัดสนนอกนะครับ มานะครับมาถึง
ตำบลโนนอุดมอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ยี่สิบสามมีนาพบกันวัดโคกสำโรง ตำบลปราสาทอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์วันที่ยี่สิบสี่
ถ่ายบรรยากาศ
มีนาพบกันวัดหนองโรง
แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ตำบลหนองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ยี่สิบห้า
พาไปดูลิเกนะ
มีนาพบกันวัดชนะการามตำบลคำยิ่งอำเภอคำยิ่งจังหวัด
พาไปดูลิเกนะครับผม
วันที่ยี่สิบหกมีนาคมพบกันวัดสวายจีกตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ยี่สิบเจ็ดมีนาพบกันที่สำนักสงฆ์โถงนรีตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
พาไปดูแป๊บเดียวนะ
ยี่สิบแปดมีนาพบกันบ้านชุมแสงตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ยี่สิบเก้ามีนาพบกันวัดโคกรักตำบลกระโหลกแก้วอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์สามสิบมีนาพบกันที่วัดโคกตลาดตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา สามสิบเอ็ดมีนาพบกันบ้านจอมศรีตำบลงิ้วอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาในวันที่สี่เมษาพบกันที่บ้านพระกาน้อยตำบลบ้านปรืออำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์หกเมษาพบกันวัดหนองบัวทุ่งตำบลตาจันอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา เจ็ดเมษาพบกันวัดบ้านบิ่งตำบลโชคชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาวันที่เก้าเมษาพบกันวัดแจ้งเมืองไทย ตำบลเมืองไผ่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์สิบเมษาพบกันที่วัดทุ่งนาศรีธารามตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์วันที่สิบเอ็ดเมษาพบกันที่อบตส้มปล่อยอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ สิบสองเมษาพบกันที่สำนักสงฆ์บ้านโคกว่านตำบลโคกว่านอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์สิบสามเมษาพบกันวัดบ้านดอนใหญ่ตำบลดอนใหญ่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาสิบสี่เมษาพบกันวัดหนองปรือ ตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ช่วงนี้นะครับนะขออนุญาตนะศิลปินอาลงไม้สวรรค์ได้เลยนะครับนะเพื่อเป็นสะพานบุญนะครับมอบให้กับทางวัดนะเป็นประเพณีของเรานะครับ